จอดรถริมถนน เปิดประตูอย่างไรให้ปลอดภัย มีข้อแนะนำจากกรมการขนส่งทางบกนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องระวังก็คือ 1 จะต้องเช็คสิ่งรอบข้างก่อนที่จะเปิดประตูขึ้นลงรถ มองกระจกข้างและหลังให้ดี สำรวจจุดบอดให้มั่นใจนะครับ 2 ใช้มือข้างที่อยู่ไกลเปิดประตูนะครับ เพื่อเป็นการบังคับตัวเองไม่ให้บิดตัวมองด้านหลัง ก็จะลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุ 3 มองให้แน่ใจ ให้เราเอี้ยวตัวมองด้านหลัง เหลียวมองด้านหน้า ไม่มีรถและคนเดินแล้วนะครับ จอดรถให้ปลอดภัยนะครับ ดูสักนิดหนึ่งก่อนที่จะเปิดประตูรถนะครับ โดยจอดให้ชิดไหล่ทางเลนซ้ายสุด ไม่จอดบริเวณที่ห้ามจอด เช่นทางเท้า บนสะพาน ในอุโมงค์ บริเวณทางร่วม ทางแยก ทางโค้ง เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวค้างเอาไว้ เมื่อจอดส่งผู้โดยสาร เพื่อเตือนรถที่ขับตามมา ป้องกันอุบัติเหตุรถพุ่งเข้ามาชนประตูนะครับ ผู้โดยสารขึ้นลงรถใช้ประตูที่ติดกับทางเท้านะครับ เพื่อเป็นการป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดจากการเปิดประตูลงจากรถยนต์นั่นเองนะครับ